จะให้ดีมากๆ คุณควรดู lagging แบบ multi time frame ให้เป็น เพื่ออะไรครับ เพื่อคุณจะได้รู้ว่าคุณกำลังจะเลือกที่จะเล่น time frame ไหน เขาเรียกง่ายๆว่าเทรนด์เทรนด์นั้นเนี่ย เวลาคุณดูแบบ multi time frame แล้วเนี่ย คุณจะได้เลือกว่าอ๋อสุดท้ายเนี่ย ฉันจะต้องเลือกนะ เลือกที่จะเทรดเทรนด์ไหน เพราะสุดท้ายครับ ราคาเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะมองเห็นใน time frame day เนี่ย ลักษณะนี้ก็จริง แต่ใน time frame เอช หนึ่ง มันก็จะมีอะไรอยู่ข้างในเล็กๆน้อยๆ time frame เอช สี่ มันก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือเป็น time frame ย่อยๆของมัน สุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้เราเห็นเนี่ยว่า ฉันเนี่ยเห็นในมุมมองกว้างเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ สรุปเลยคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเทรด follow the market ตัวไหน คุณจะเล่นในช่องใหญ่ หรือคุณจะเล่นเทรดในช่องเล็ก อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเลือก หลังจากที่คุณมอง follow the market เสร็จ เคลียร์ไหมครับ โดยปกติแล้วทุกคนเนี่ยจะชอบเอาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาผสมปนเปกัน คุณจะชอบเอาผสมปนเปกันว่าอ๋อ time frame ใหญ่มันขึ้นนะ time frame เล็กมันขึ้น มันก็จะน่าจะขึ้นนะ เออ อันนั้นก็เรื่องจริง แต่คำถามเลยก็คือว่าเวลาคุณตัดสินใจในการเทรดครับ ถ้า time frame ใหญ่มันขึ้น time frame เล็กมันขึ้น นั่นมันบ่งบอกถึงว่าโอกาสที่จะมีขึ้นต่อเนี่ยสูงมาก เมื่อมีสอง time frame ที่วิ่งไปในทางเดียวกัน แต่สุดท้ายตอนตัดสินใจในการกด คุณจะต้องโฟกัสเพียงแค่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเทรดนะครับ การเทรดที่เป็นศาสตร์แห่งการมองราคาในรูปรูปแบบของ follow the market วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการมองตลาดแบบ follow the market กันว่าทำไมเราต้องดู follow the market แล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องไปดูกับสิ่งสิ่งนี้นะครับในการที่เราจะทำกำไรแบบมหาศาล ผมใช้คำนี้เลยนะกำไรมหาศาล จะมาจากการที่คุณตามตลาดทันคำว่าตามตลาดทันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไปวิ่งตามเนาะนะครับไม่ได้หมายความว่าไปวิ่งตาม แต่มันคือมันหมายความว่าอะไรรู้ไหมมันหมายความว่าเราเท่าทันเหตุการณ์ที่จะเทรดในผลิตภัณฑ์นั้นๆ ผมขอตั้งคำถามหนึ่งอย่างกับพี่ๆทุกคนว่าเทคนิคการเทรดเนี่ยที่ทุกคนกำลังใช้อยู่เนี่ยให้คะแนนเทคนิคที่ตัวเองกำลังใช้อยู่เนี่ยกี่คะแนน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะต้องอยากจะต้องอยากจะบอกพี่ๆทุกคนอย่างนี้ ทำไมต้องถึงบอกว่ามันสำคัญ keyword ของการเทรดเทคนิคคือทุกคนต้องการเทคนิคที่มี win rate สูง อาร์ อาร์ เยอะ แล้วเทรดได้สบายใจ คำถามเลยก็คือว่ามันสามารถสร้างแบบนั้นให้กับคุณได้หรือยัง เทคนิคที่คุณกำลังใช้มันอยู่นะครับ ลองให้คะแนนเต็ม สิบหน่อยครับ กับเทคนิคที่คุณใช้อยู่ครับ เป็นเทคนิคที่มี win rate ที่โอเคสำหรับจิตใจเรานะครับ มันอาจจะสูงหรือไม่สูงไม่รู้นะ อันที่สองนะครับ มันมี risk ต่อ reward ที่ดีนะครับ สร้าง risk ต่อ reward ที่ดีได้ อันที่สามครับ ฉันสบายใจในการใช้เทคนิคเนี่ย โอเคนะ ให้คะแนนเต็ม สิบ ให้เท่าไหร่ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวต้องต้องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยใครที่กำลังเป็นมือใหม่เนี่ยต้องอยาก cheer up ให้มาศึกษาหลาย ๆ อย่างในเพจของผมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับมือใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นความรู้ที่ไม่เว่นเวอร์แล้วกันใช้คำนี้ คุณสามารถที่จะจับจุดตรงนี้แล้วเอาไปใช้เทรดได้เลย ส่วนในการเทรดคำว่าเทรดได้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันกำไรมหาศาลนู่นนั่นนี่เลยนะ เพราะว่าคำว่ากำไรมหาศาลจริง ๆ เนี่ยมันจะต้องเกิดจากการเทรดหน้าเทรดอย่างน้อย สองถึงสามร้อย หน้าเทรด แล้วมันสามารถผลิตเงินให้คุณได้จริง ๆ สร้างความสบายใจให้คุณได้จริง ๆ อันนั้นถือค่อยนับว่าคุณเทรดได้ แต่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยคุณเรียนระบบอะไรไปนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเทรดได้ถึง ร้อย ครั้งหรือ สองร้อย ครั้ง ผมว่ามันยังอยู่ในช่วงของการฝึกซ้อมอยู่ โอเคนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อย ในการเริ่มต้นเทรดเนี่ย follow the market มันเป็นทักษะและก็เทคนิคที่สำคัญมาก เพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะไปต่อยอดต่างๆ สิ่งที่สำคัญและหัวใจสำคัญที่สุดของการที่ทุกคนจะสามารถที่จะเทรดได้ นั่นก็คือเรื่องของการจัดการเวลา หลายคนเนี่ยเวลาที่เข้ามาเทรด บอกว่าเฮ้ยพี่ต้องการเรียนแป๊บเดียวอ่ะน้องต้อง แล้วก็ต้องการที่จะได้เทคนิค เทคนิคที่มันแบบเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์อ่ะ แต่ปัญหาเลยก็คือว่าทุกคนชอบพูดคำนี้ว่า พี่ขอใช้เวลาเรียนแบบแป๊บเดียวได้ไหมน้องต้อง พี่ขอใช้เวลาเรียนสัก สาม วันอย่างเงี้ยห้าวันอย่างเงี้ย มีใครเข้ามาแล้วต้องการอะไรแบบนี้บ้างครับ มันเป็นเรื่องที่ตลกร้าย ตรงที่ว่าเมื่อเรามาเริ่มต้นด้วยสิ่งนี้เนี่ย เราคิดว่าเราจะศึกษาแป๊บเดียว เราคิดว่าเราจะทำมันแป๊บเดียว แล้วก็มันจะ success เลย เราเห็นเพื่อนโพสต์นะครับ พอร์ตฟ้าเราเห็นเพื่อนโพสต์ชีวิตดีๆ ที่สร้างได้จากการเทรด เราเห็นเพื่อนโพสต์นะครับ เพราะว่า Facebook หรือว่า Instagram มันคือ Hall of Fame อยู่แล้วเนาะที่เขาจะเอาไว้โชว์ชีวิตดีๆกันนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเนี่ยเพื่อนคนนี้ทำแป๊บเดียวเอง อันนั้นเป็นภาพลวงตาครับ โอเคนะ เราเอาเรื่องจริงมาคุยกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการสำคัญครับ ให้เรารู้แค่อย่างเดียวว่าอาชีพนี้มันสามารถไปอย่างนั้นได้ แต่ขออย่างเดียว เราจะต้องมีคำคำหนึ่งที่ใช้คำว่าเราฝึกเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์มหาศาลให้กับเราจากการเทรดเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ มันจะทำให้คุณได้เก็บชั่วโมงบินในการดูกราฟ นักบินทุกคนครับไม่สามารถที่จะขึ้นบินแล้วเก่งได้ภายใน flight เดียว แต่เขาต้องบินกันเป็นร้อยๆ flight เป็นพันๆ flight เขาถึงจะเรียกตัวเองว่ามืออาชีพ การเทรดก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าคุณจะมา make money จากตลาดนี้เนี่ย แล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิต คุณบอกว่าชีวิตครอบครัวฉันจะสุขสบาย การงานการเงินฉันจะดีที่สุดนะครับ ฉันจะได้มีไลฟ์สไตล์ แต่คุณเอาเวลามาแลกกับสิ่งสิ่งเนี้ยน้อยนิดมาก เหมือนคุณมาเล่นเกมอ่ะ ผมมองว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นนะกับสิ่งสิ่งนั้นนะ เพราะฉะนั้นครับชีวิตที่เรากำลังจะได้มาครับ เราไม่ได้ต้องเอาความเหนื่อยยากมาแลกนะ แต่แค่ว่าเราแค่กลับมาโฟกัสกับเขานิดหนึ่งเล็กน้อยและสม่ำเสมอ จะเท่ากับผลลัพธ์ชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับที่กำลังฝึกเทรดอยู่นะครับ เพราะในการเทรดในวันนี้ครับที่คุณกำลังกดเทรดอยู่ คุณได้กำไร แต่กำไรนั้นยังเปลี่ยนชีวิตคุณไม่ได้ มันก็ยังบอกบอกอะไรไม่ได้ คุณก็ต้องทำต่อไป ถ้าเกิดมันยังขาดทุน แล้วการขาดทุนนั้นนะครับมันยังอยู่ในช่วงฝึกอยู่ มันก็ยังบอกอะไรคุณไม่ได้ ว่าคุณไปผิดทางหรือถูกทาง หน้าที่ของคุณคือแค่ตื่นเช้ามา และก็วางแผนเทรด backtest และก็ทำย้ำๆอย่างนี้เรื่อยๆ ประสบการณ์ในการดูหน้าเทรด ประสบการณ์ในการดูกราฟ มันจะค่อยๆเก่งขึ้น คุณจะค่อยๆ คมขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 แล้ววันนั้นนะคุณจะกลายเป็น the best version ของคุณ ขออย่างเดียวครับ อย่าให้สิ่งใดมาทำให้คุณล้มเลิก ที่จะตื่นขึ้นมาแล้วทำสิ่งนี้ได้ เคลียร์ไหมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง follow the market กันนะครับ ให้กระบวนการคิดกันนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะมาเอะอะ เราจะมาโอ้ยรวยนะครับ สนุก มันดูเอ่อมันดูไม่ยั่งยืนอะกระบวนการการการเทรดเนี่ยเราช่วงแรกเราจะกลายเป็นเราเราจะเป็นนักเก็งกำไร ช่วงถัดไปเราจะกลายเป็นนักลงทุน แต่ถ้าเกิดเรายังสนุกและมีอารมณ์กับการกดเทรดในทุกๆ ครั้งอยู่ คุณจะไม่สามารถก้าวไปสู่คำว่านักลงทุนได้เลย แล้วคุณจะต้องเอาเวลามาแลกกับสิ่งสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ไม่ต่างอะไรจากการทำงานประจำครับ เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าโอ้โหพี่ออกจากงานประจำแล้วนะ เพื่อพี่จะได้มีเวลา และมีอิสรภาพทางการเงินสรุปคือได้มานั่งเฝ้าจอทั้งวัน แล้วก็ยังมานั่งตื่นเต้น แล้วก็มานั่งเครียดกับทุกออเดอร์ ให้คุณถามตัวเองกลับไปว่ามันใช่เหรอวะถ้าไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกการเทรดอย่างเป็นระบบครับ ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเนี่ยเทรดผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่เราสามารถเทรดในรูปแบบของ follow the market ได้ดี keyword สำคัญเลยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม มันจะมีลักษณะหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่ามันจะเกิดรูปแบบของเทรนด์นะครับ เทรนด์ที่ค่อนข้างที่จะที่จะแข็งแกร่งไอ้คำว่า follow the market เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยอยู่ สาม อย่าง follow the market นะครับ ประกอบไปด้วยอยู่ สาม อย่างนะครับ ตามคอนเซปต์เนาะ เอฟ ที เอ็ม นะครับ follow the market ผมจะขอตีอะไรเป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้แล้วกัน ทีนี้ follow the market เนี่ยคือการเทรดตามเทรนด์นั่นแหละ ซึ่งกระบวนการการเทรดตามเทรนด์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังเทรดอยู่นั้นมีเทรนด์ เราต้องเคลียร์กันก่อน เทรนด์เหมือนกันแต่เทรนด์ไม่เหมือนกัน เทรนด์เหมือนกันแต่เทรนด์ไม่เหมือนกันมันหมายความว่ายังไงนะครับ คือเทรนด์เนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการ movement ของมัน ลักษณะของการเคลื่อนตัวของมันนะครับ ลักษณะของการถีบตัวของมัน การย่อ การยืด การย่อน้อยยืดเยอะ การย่อเยอะยืดน้อย ลักษณะการพักตัวจำนวนคลื่นภายในนู่นนั่นนี่ เพราะฉะนั้นกระบวนการสำคัญเลยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเทรนด์อะไรก็ตามแต่ มันจะเริ่มต้นด้วยคำว่า เอฟ ที เอ็ม เสมอนะครับ หรือ follow the market ทีนี้ไอ้ follow the market เนี่ยเราจะเคลียร์กันก่อน สาม องค์ประกอบที่มันจะต้องมีคือ lagging นะครับ leading และ confirming สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยเนี่ยของ เอฟ ที เอ็ม เนี่ยคือเรื่องของ lagging กับ leading นะครับ lagging กับ leading เพราะ confirming เนี่ยคุณจะดูอะไรก็ได้ lagging กับ leading นะครับ lagging กับ leading สำคัญมาก lagging เนี่ยมันคือการ ดูเทรนด์แล้วกันนะครับ มันคือการดูเทรนด์จะให้ดีมากๆ คุณควรดู lagging แบบ multi time frame ให้เป็น เพื่ออะไรครับ เพื่อคุณจะได้รู้ว่าคุณกำลังจะเลือกที่จะเล่น time frame ไหน เขาเรียกง่ายๆว่าเทรนด์เทรนด์นั้นเนี่ย เวลาคุณดูแบบ multi time frame แล้วเนี่ย คุณจะได้เลือกว่าอ๋อสุดท้ายเนี่ย ฉันจะต้องเลือกนะ เลือกที่จะเทรดเทรนด์ไหน เพราะสุดท้ายครับ ราคาเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะมองเห็นใน time frame day เนี่ย ลักษณะนี้ก็จริง แต่ใน time frame เอช หนึ่ง มันก็จะมีอะไรอยู่ข้างในเล็กๆน้อยๆ time frame เอช สี่ มันก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือเป็น time frame ย่อยๆของมัน สุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้เราเห็นเนี่ยว่า ฉันเนี่ยเห็นในมุมมองกว้างเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะ สรุปเลยคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะเทรด follow the market ตัวไหน คุณจะเล่นในช่องใหญ่ หรือคุณจะเล่นเทรดในช่องเล็ก อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องเลือก หลังจากที่คุณมอง follow the market เสร็จ เคลียร์ไหมครับ โดยปกติแล้วทุกคนเนี่ยจะชอบเอาหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาผสมปนเปกัน คุณจะชอบเอาผสมปนเปกันว่าอ๋อ time frame ใหญ่มันขึ้นนะ time frame เล็กมันขึ้น มันก็จะน่าจะขึ้นนะ เออ อันนั้นก็เรื่องจริง แต่คำถามเลยก็คือว่าเวลาคุณตัดสินใจในการเทรดครับ ถ้า time frame ใหญ่มันขึ้น time frame เล็กมันขึ้น นั่นมันบ่งบอกถึงว่าโอกาสที่จะมีขึ้นต่อเนี่ยสูงมาก เมื่อมีสอง time frame ที่วิ่งไปในทางเดียวกัน แต่สุดท้ายตอนตัดสินใจในการกด คุณจะต้องโฟกัสเพียงแค่เทรนด์เทรนด์เดียว เทรนด์ใน time frame เดียวก่อน เพราะมันคือจุดที่คุณจะต้องโฟกัสว่าคุณจะต้อง confirm ด้วยอะไร เคลียร์ไหมครับ นี่คือ follow the market สรุปเลยก็คือเราจะมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทรนด์ อันที่ สอง ครับ เราจะดูเทรนด์ในรูปแบบของอะไรครับ multi time frame และอันที่ สาม ครับ เราจะเลือกนะครับว่าเราจะเล่น time frame ไหน ถ้าเกิดเราบอกว่าเออฉันสะดวกที่จะเล่น time frame ใหญ่ว่ะ เนี่ยฉันสะดวกที่จะเล่น time frame เนี้ยเนี่ยอันใหญ่เลย แสดงว่าในการรอเทรดเนี่ยคุณก็อาจจะกลับมารอเทรดได้ประมาณช่วงนี้เลย กรอบมันก็จะกว้างนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยเนี่ยพี่อยากเทรดแค่ time frame เล็กตรงเนี้ยกรอบที่คุณจะเล่นมันก็เหลือแค่นี้ที่คุณจะเล่น ขนาดกรอบในการรอเล่นมันก็จะแตกต่างกันนะครับ เราลองมาสังเกตกันดูนะครับ เราลองมาสังเกตกันดูว่าไอ้คู่พวกนี้มันจะเทรดยังไงวะ จุดสุดท้ายเนี่ยที่ฉันกำลังดูอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันนะครับ เราดู time frame ต่างๆเนี่ยให้เรามาดูแบบ multi นิดนึงคำว่า multi คืออะไรนะครับ multi multitasking หรอไม่ใช่นะครับ multi time frame multi time frame หมายความว่าคุณควรรู้แนวโน้มอ่ะของเขาอ่ะมาตั้งแต่ต้นตอ ผมเน้นย้ำคำนี้ การวางแผนเทรดไม่ใช่ไปวางแค่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า แล้วก็กดเทรด ไม่ คุณจะต้องมองภาพกว้างของเขาก่อน คุณต้องมององค์รวมของเขาให้เป็นก่อน องค์รวมทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องไปนั่งเทรดตามตามหน้าเทรดองค์รวมแบบ time frame day time frame month time frame week นะไม่ต้องนะ มันจะไม่ได้เทรด สุดท้ายเราจะไปเลือกใน time frame เล็ก ๆ ในการเข้าเทรดให้มันสอดคล้องกับ multi time frame เราก็มาดูก่อน เออเนี่ย time frame month นะ time frame month เป็นอะไรครับ M เป็นลง week เนี่ยยังมองอะไรไม่ค่อยออกอะ่ะเอา week เป็นอันนี้แล้วกัน week เป็นขึ้น แล้ว week เป็นขึ้นได้ยังไงอ่ะน้องต้อง นี่ไง week อยู่ตรงนี้ ราคายังคงเป็นอะไรครับ เป็นจืดตืดย่อย่อ แล้วเหมือนจะยืดเหมือนจะยืดต่อ แต่ถ้าเกิดใครเคยเรียน skill อื่นมาว่าโอ้โหมันพักตัวเริ่มใช้ระยะเวลานานนะ อาจจะเปลี่ยนเป็น phase ที่ เจ็ด phase ที่ เจ็ด คือฉันพักตัวออกข้างนะ เพื่อที่จะไปต่อก็ได้ เพื่อที่จะลงมาก็ได้นะครับ แต่เราสามารถดูลักษณะของเทรนด์ได้เพื่อพิจารณาว่ามันจะขึ้นหรือจะลงต่อ ทีนี้พอ week มันขึ้นเนี่ย M มันลงว่ะ week มันขึ้นเอาไงทีนี้ เริ่มสวนกันละ ไม่เทรดเหรอ ไม่ได้นะครับ มันมันต้องลงไปอีกนะครับ ลงไปอีก มีอะไรอีกครับ Day เนี่ยที่เรากำลังเห็นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผมเนาะผมจะเห็น day อยู่ตรงนี้ Day เนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งราคาเนี่ยมีลักษณะแบบนี้มาก่อนใน day ขึ้นนะ แล้วหลังจากนั้นเกิดการอะไรครับ เสียเทรนนะครับ เกิดการเสียเทรนของ day ของเขาเกิดขึ้นใน time frame ย่อยๆ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรเกิดขึ้นอีกครับ เราก็สังเกตเห็นตรงนี้ เออเนี่ย คิว เอ็ม แอล นะครับ เนี่ย เอ็ม พี แอล ในการที่จะ sell ลงมาจาก day day เนี่ยเริ่มเกิดการอะไรครับ ไม่ขึ้นไม่ลงละ sideway day เนี่ยเกิดการเสียโครงสร้าง ก็มีโอกาสหลายอย่างได้ที่มันจะเปลี่ยนเทรนในช่วงนี้ก็ได้ พอ day ยังไม่เป็นเทรนเนี่ย มันก็เลยทำให้เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เราจะต้องดูกรอบนะ ว่า day ตอนนี้มันยังวิ่งอยู่ในสัดส่วนไหนนะครับ เพื่อให้ดูว่า เออ ถ้าเกิดมันยังอยู่ในช่วงที่มันมันไม่ไม่เป็นเทรนเนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะเล่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงในในในช่วงนี้ได้อยู่ แต่พอเราลดลด time frame ลงไป คุณก็จะได้เห็นว่ามันอาจจะเป็นเทรนขาลงนะใน เอช สี่ แต่ day อะ day ไม่มีความชัดเจนว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเลยอะเพราะฉะนั้นหน้าเทรดนี้เราอาจจะไม่เทรด หน้าเทรดนี้เราอาจจะไม่ทำอะไรกับมันเลย ถ้าเกิดมันลงอะระยะราคาของมันนะตอนนี้มันอยู่ส่วนไหนของกรอบ sideway ของ day กรอบ sideway ของ day คือกรอบนี้นะ นี่คือกรอบ sideway ของ day อยู่ตรงกลาง พูดง่ายๆเลยก็คือว่ากูจะลงต่อก็ได้ตามเทรนด์นี้ แต่ถ้าเกิดกูไม่ลงกูก็ไปอย่างนี้ต่อได้ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ผมก็จะรอได้ว่าอ้อถ้างั้นถ้าเกิดราคาเนี่ยเกิดการสร้าง movement ใหม่อ่ะเดี๋ยวรอ buy ขึ้นไปแล้วกัน หรือลงมาอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวรอ sell ต่อแล้วกัน เราก็จะมีจุดในการตัดสินใจ เพื่อที่จะ follow the market เขาต่อ follow the market คือการดูความสัมพันธ์แบบ multi time frame เพื่อว่าฉันจะเล่นยังไงต่อ แล้วเราไปเเราเราต้องดู time frame ที่ใหญ่กว่าด้วยนะ ใหญ่กว่าหนึ่ง time frame อะถ้าเกิดมันไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรถูกต้องไหม แน่นอนครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราวางแผนเทรด ไม่จำเป็นที่จะต้องได้เทรดในวันนี้ อันนี้เป็นเป็นเป็น key แพงเลยนะคำคำนี้ช่วยชีวิตคนได้เยอะนะครับเพราะทุกครั้งเวลาที่เราวางแผนเทรด เราชอบต้องการให้มันได้เทรดในวันนี้ แล้วคุณไปอยู่หน้าเทรดไหนก็ไม่รู้อะคุณคิดว่ามันเป็นเทรนด์แต่จริง ๆ มันอยู่กลางเทรนด์ของ time frame ใหญ่เลย มันเลยทำให้การตัดสินใจของคุณอ่ะมันผิดเพี้ยนไปหมด หน้าที่ของเราคือ หาจุดตัดสินใจว่าเราจะเอาอยัางไงต่อกับมัน วิธีการคือเราก็จะมาดูแบบ follow the market เหมือนเดิมครับ พอเมื่อกี้เรายังอยู่ใน time frame เล็ก ๆ แล้วพอเราอยู่ใน time frame เล็ก ๆ เนี่ย มันมันทำให้เราอะฝังตัวเองอยู่ใน time frame นั้นอย่างเดียว มันทำให้เราแบบ move on ขึ้นมาไม่ได้ เราเลยต้องดูรูปแบบของ multi เราจะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ week เกิดอะไรเกิดขึ้น โอ้ย week ขึ้นว่ะ ลด time frame ลงไปเป็น day เออ day ก็ขึ้นว่ะ แค่ราคาตรงนี้มันเกิดการพักตัว แต่การพักตัวตรงนี้สามารถฟอร์มตัวได้ สอง แบบเบรกแล้วขึ้นต่อนะครับ กับ follow นะครับ เพื่อเทลง สิ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะสังเกตเห็น time frame ใหญ่เนี่ยยังมี movement เพิ่มเติม ถ้าเกิดเราจะรอเล่นใน time frame ใหญ่เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ ราคาเนี่ยสามารถที่จะเบรกนะประมาณ สองหกสี่ ได้ เราสามารถที่จะหาจุดในการ follow buy ไปต่อได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการที่เป็น imagineering นะครับที่ทุกคนจะสามารถได้ศึกษาเรื่องนี้จาก Trader Warrior Warrior นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าเออมันเบรกแล้วมันก็จะไปต่อนะไม่ใช่ มันจะมีโอกาสไปต่อตรงไหนบ้าง แล้วในการถือมันจะสามารถถือ โดยการที่เราจะมองความเป็นไปได้โดยใช้ harmonic เห็นปะอันนี้คือ Trader Warrior ที่กำลังจะใช้นะ และเป็น harmonic บวกกับอะไรครับ บวกกับ Elliott เราก็จะสังเกตเห็นว่า อ๋อ อันนี้มันก็จะเป็น A เป็น B เป็น C นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถที่จะ อ๋อ ก็กล้าถือไปด้วย ในโครงสร้างในรูปแบบต่างๆ มันจะมีวิธีการเฉพาะของมันว่าเราจะต้องจินตนาการแบบไหนได้บ้าง แล้วเราจะให้น้ำหนักยังไงได้บ้างสำหรับตัวผมเนี่ยในมุมมองกว้างเนี่ยยังมองเป็นแบบนี้อยู่ ผมใช้วิชาในการเทรดสั้นเนี่ยนะครับหาจุดเข้าตรงนี้หาจุดเข้าตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ follow ไปต่อ เพราะฉะนั้นกระบวนการสำคัญ ถ้าเกิดใครอยากรอเทรดในขา buy คุณมีจุดในการ follow ได้อยู่หนึ่งเทรนด์นั่นคือเทรนด์นี้สำหรับใครที่รอที่จะอ๋อน้องต้องพี่ไม่เล่นเล่น buy หรอกแต่พี่จะเล่น sell แต่ผมอยากจะบอกนะ ในการ sell เนี่ยในการยืดในการย่อหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับคุณ sell ได้นะ แล้วมันก็ยังมีโอกาสที่จะ sell อีกเยอะมากเลยนะครับมันมีโซนอีกเยอะมากที่สามารถทำให้ sell ผมก็จะสังเกตเห็นว่าเออถ้าเกิดผมจะ buy เนี่ยผมจะมารอ buy ต่อที่แถวๆนี้ แต่ถ้าเกิดผม sell เนี่ยผมจะมา sell ประมาณช่วงนี้ sell จะเก็บสั้นมาก จริง ๆ แผนมันมันมันได้แค่นี้นะในการเก็บ ที พี อ่ะในความเป็นไปได้มันมันมันได้แค่นี้จริงๆ มันยังบอกไม่ได้ว่ามันจะลงมาตรงนี้ไม่ไม่ไม่มันบอกไม่ได้ ผมมองได้แค่นี้ แต่ผมจะใช้กลยุทธ์ในการ lean เอส แอล นะครับเพื่อให้ อาร์ อาร์ มันคุ้มนะครับได้มากกว่า หนึ่ง ต่อ สอง หนึ่ง ต่อ สามนะครับแล้วผมค่อยเข้าเทรดเพราะฉะนั้นผมมองว่าอันเนี้ยถ้าเกิดใครจะ sell อ่ะมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับยิ่งใครสามารถตี Fibo extension เป็น คุณจะได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะอะไรครับ lean เอส แอล ต่างๆ ได้ด้วย โอเคนะ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมครับ แผนเทรดสั้นตรงนี้ หนึ่ง แผน ต่อไปแผนที่ สอง ครับ ในการ follow ต่อครับ แผนเทรด follow ต่อเนี่ยผมมีอีกแผนแผนหนึ่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นการ follow ในลักษณะสั้นๆนะครับทำไมถึงบอกว่าสั้น เพราะยังไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าการพักตัวตรงนี้มันจะจบ เราเลยเก็บสั้นต่อแต่ว่าเรามีแผน สอง แผนคือ ที พี สอง เนี่ยเราจะไปต่อ เพราะ movement แรกที่เรากำลังมองคืออย่างนี้ ไม่รู้มันอาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันค่อยไปต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราได้เก็บก่อน แต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ แล้วมันเป็นแบบนี้เลย ราคามาแล้วเทเลย ผมก็จะมีแผนอีกแผนหนึ่งอยู่ตรงนี้ แผนนี้ผมก็จะ เอส แอล ไป แล้วก็จะผมผมจะมีอีกแผนหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้ว อาร์ อาร์ ที่ผมจะเก็บเนี่ย ผมจะเก็บแค่ครึ่งหนึ่งของระยะที่มันลงมา จะยังไม่มโนว่ามันจะไปไกล และจะหาจังหวะในการอะไรครับ ถ้ามันเท หาจังหวะในการ follow ลงนี้ตรงนี้ลงมาต่อ ธรรมดาแหละถ้าเทรดเราเยอะ อ่า คุณจะเอาแผนไหน เมื่อคุณเลือกแล้วครับหนึ่งสิ่งครับ ที่คุณจะต้อง clearing กับตัวเองครับ คือว่าคุณเชื่อแบบไหน คุณก็เทรดตามนั้น อย่าลืมทุกแผนมีความเสี่ยง ต้องจัดการความเสี่ยงด้วยมือของเราเอง ถูกต้องครับ ตลาดเป็นตัวกำหนดแผน แต่สิ่งที่เรากำหนดได้คือความเสี่ยง โอเคไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นครับ พี่ๆทุกคนชอบไอเดียแบบนี้ไหมครับ ผมเชื่อมั่นว่าพี่ๆทุกคนน่าจะได้ประโยชน์หลายๆอย่าง และขอฝากสุดท้ายครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่กำลังสร้างคุณอยู่ในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การกระทำว่าคุณจะทำอะไรในวันนี้นะครับ แต่มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งหรือประโยคหนึ่งที่คุณพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าคุณจะเป็นใครในอนาคต ยิ่งคุณพูดกับตัวเองบ่อยๆว่าคุณเป็นใครในอนาคตครับ คำนั้นครับมันจะมาย้ำเตือนสติทำให้เราได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างที่มันสอดคล้องกัน แล้วเดี๋ยวชีวิตในวันข้างหน้าวันเรื่อยๆคุณจะเปลี่ยนไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ